ว่าไงจ๊ะโยมจ๊ะ ให้ save บุญ save บารมี save สมบัติเอาไว้ อยู่ที่ บนวิหารหลวงพ่อโตแต่เป็นตู้เซฟใบใหญ่ เข้าไปทำบุญเหรอ
สัพพะสุรสัพพะโล ไปสัพพะ เสนียด ลายวิวา
นะญาติโยมนะก็เชิญได้นะครับเชิญได้ นะเชิญได้ ขึ้นไปจุดธูปจุดเทียนไหว้พระสักการะขอพรหลวงพ่อโตแล้วอย่าลืมใส่เซฟด้วย โยมจะใส่เซฟ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ขอให้โยมนั้นได้บุญได้บารมี จากองค์หลวงพ่อโตเนี่ยเป็นร้อยเท่าทวีคูณ นะ ให้โยมได้ร้อยเท่าทวีคูณเลย ใส่ตู้เซฟนะเซฟเงินเซฟทองเซฟบุญเซฟบารมีให้ตัวเราเองแล้ว นะในตู้เซฟใบใหญ่ นะของหลวงพ่อโตแล้ว ก็ขอให้โยมได้มีเงินร้อยเท่าทวีคูณใครใส่แบงค์20ก็ขอให้ร้อยเท่าทวีคูณเพิ่มคูณเป็นร้อยเท่าให้รวย20 ล้าน นะถ้าโยมใส่แบงค์50ก็ขอให้รวยร้อยเท่าทวีคูณเพิ่มคูณ นะเป็น50 ล้านถ้าโยมใส่แบงค์ร้อย ก็ขอให้รวยแบบร้อยเท่าทวีคูณเพิ่มคูณเป็นร้อยล้าน นะตู้เซฟที่อยู่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อโตนะครับด้านบนวิหารจตุรมุขทรงไทย นะญาติโยมหญิงชายลูกศิษย์ลูกหา หลายคนหลายท่านไปร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนานะครับ ในโอกาสนี้ก็เชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ มาร่วมปิดทองขอพรหลวงพ่อโตกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นเวลาในยามหัวค่ำ นะ 2 ทุ่ม 5 นาทีนะตอนนี้ 2 ทุ่มกับ 5 นาทีแล้ว ญาติโยมท่านใดที่จะทำบุญปิดทองก็เชื้อเชิญเจริญพรนะเชื้อเชิญเจริญพรมาที่กองอำนวยการ และในโอกาสนี้ก็จะได้ขอนำรายนามของญาติโยมและสาธุชนพุทธเมธีเศรษฐีผู้ใจบุญ นะที่ได้ร่วมกัน นะในการ เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีน้อมถวายองค์หลวงพ่อโต นะโดยที่ญาติโยมได้ทำบุญในห้องกระจกและโยมก็จะได้รับวัตถุมงคลที่ระลึกเป็นธงชัย องค์หลวงพ่อโตเนี่ย ธงชัยหลวงพ่อโตไปติดไว้หน้าบ้าน นะก็มีความสุข เกณฑ์เหตุหากเงินทองไหลมาเทมานะให้กินนิ่งหมอนตึงนะเงินทองเต็มบ้าน นะด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อโต นะฉะนั้นแล้วญาติโยมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโตเอาชื่อ และนามสกุลของเราเนี่ยไปลงบัญชีบุญหลวงพ่อโตกันโยม นะตอนนี้ก็จะได้ขอประกาศอนุโมทนารายนาม นะเพื่อถวายองค์หลวงพ่อโตให้องค์หลวงพ่อโตท่านได้รับทราบ นะแล้วก็เป็นการประกาศอนุโมทนาบุญให้ญาติโยมและสาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญกันแล้วด้วย ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมสันติว่องธีรีจันทรี ได้ร่วมจัดงานประจำปีน้อมถวายบูชาองค์หลวงพ่อโต100 บาท ขออนุโมทนาคุณโยมขวัญทันไทยปานแดง ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปี น้อมถวายบูชาองค์หลวงพ่อโต เป็นจำนวนเงิน100 บาท ขออนุโมทนาคุณโยมสมปอง คุณโยมอภัยแดงประเสริฐ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีน้อมถวายบูชาองค์หลวงพ่อโต200 บาท ขออนุโมทนาคุณโยมหัตยา คุณโยมวนา คุณโยมสุภา